ข้อความจากชาว Telos รักแท้ พี่น้องชาวโลกที่รัก เราทักทายคุณ เราทราบดีว่าหลายท่านปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยจิตวิญญาณแห่งความรัก และแสงสว่างของสิ่งที่เรา มักเรียกว่าโลกใหม่ คุณรู้ว่าโลกใหม่กำลังรอคุณอยู่ คุณที่เปิดใจของคุณ เพื่อทำความเข้าใจ ในชีวิตที่แท้จริง ซึ่งหมายถึงชีวิตแห่งความรักและแสงสว่าง ที่ไม่ได้อยู่รอบตัวคุณเท่านั้น แต่อยู่ในตัวคุณด้วย คุณรู้วิธีที่จะดึงเอาแสงวิเศษที่อยู่ในตัวคุณออกมา เราเคยพูดกับคุณบ่อยครั้งว่า ให้ไปพบมันในช่วงเวลาแห่งความเงียบ ไม่ว่าในธรรมชาติหรือที่บ้านในที่ที่สงบสำหรับคุณ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องมีสถานที่ในบ้าน ในอพาร์ตเมนต์ที่ซึ่งคุณสามารถ ค้นพบตัวเอง ที่ซึ่งคุณสามารถ สร้างแท่นบูชาเล็กๆน้อยๆสำหรับการสวดมนต์และการทำสมาธิ เมื่อเราพูดถึงคำอธิษฐาน เราไม่ได้หมายถึงคำอธิษฐานที่ศาสนาของคุณสอนเท่านั้น ไม่ใช่ เราหมายถึงความคิด คำพูด และความคิดของจิตใจ เราหมายถึงความคิด ถ้อยคำแห่งความรัก และความอ่อนโยนที่คุณมอบให้โลก และมนุษยชาติของคุณ แต่ในการนี้อย่าลืมตัวเอง เพราะมันค่อนข้างเป็นไปได้ที่คุณจะเสนอความรักที่สวยงามที่สุด ที่มีอยู่ และแสงที่สวยงามที่สุดที่เปล่งประกายในตัวคุณ ระหว่างการทำสมาธิ พวกคุณบางคนจะพูดว่า แต่ฉันจะมองเห็นแสงสว่างของฉันได้อย่างไร ฉันจะรู้สึกถึงความรักได้อย่างไร แล้วความรักจริงๆ รักแท้คืออะไร รัก การรู้ และพยายามเข้าใจว่า รักแท้คืออะไร คือคำถามที่มนุษย์หลายคนถามตัวเอง ฉันรักลูก คู่สมรส ครอบครัว เพื่อน ด้วยรักแท้หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ดีสำหรับเราทุกคน เราจะบอกคุณว่ารักแท้นั้นง่ายมาก ใช่ เราพูดว่าง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา ช่วงเวลาสุดขั้วที่ต้องมีประสบการณ์ ความช่วยเหลือจากมนุษย์ ที่ไม่ธรรมดา รักแท้อยู่โดยไม่ตั้งคำถาม เกี่ยวกับการกระทำ ความคิดที่มีต่อมนุษย์ เพื่อธรรมชาติโดยไม่ตั้งคำถามว่า คุณสบายดีหรือไม่ คนรอบข้างจะคิดอย่างไร รักแท้นั้นอยู่ในแรงกระตุ้นของหัวใจ ซึ่งทำให้คุณทำเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของอีกฝ่ายโดยไม่มีแรงจูงใจแอบแฝง อย่างที่คุณทราบ รักแท้คือไม่มีเงื่อนไข ซึ่งหมายความว่าจะไม่ตั้งคำถามใดๆ ในการกระทำหรือในความคิด แต่ทำให้คุณทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อผู้อื่นที่ขอความช่วยเหลือ พี่น้องทั้งหลายในโลกนี้ ในช่วงเวลาแห่งชีวิตบนโลกนี้ของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าความรัก รักแท้ ไม่มีอยู่จริง เพราะคุณเห็นเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัวคุณ ที่ทำร้ายคุณ และทำให้คุณสงสัยว่าความรักสามารถมีอยู่ในมนุษยชาติของคุณ แต่เราบอกคุณว่า โลกของคุณและมนุษย์กำลังอยู่ในกระบวนการค้นหามัน การระบาดใหญ่ในปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนคิดว่าคุณได้เข้าใจ หรือพยายามที่จะเข้าใจความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับคุณและพวกคุณหลายคน ตัดสินใจที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบนี้อีกต่อไป นี่คือเหตุผลที่พวกคุณหลายคนได้เปิดใจให้กับทุกคนที่ทนทุกข์ทรมานในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อน คุณได้เปิดใจให้กับความปรารถนาในสันติภาพ ความสงบ และความหวานในการใช้ชีวิตทางโลกที่เต็มไปด้วยความรัก ใช่ ต้องใช้เวลาหลายปีของประสบการณ์ที่ยากลำบากในการเปิดใจรับความรัก อย่าสงสัยเลยว่ารักแท้ได้คืบคลานเข้ามาหาคุณแล้ว และจะช่วยให้คุณปลอบประโลมความเป็นมนุษย์และชีวิตบนโลกได้มากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะพูดว่าแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้รักแท้เบ่งบานบนโลกเมื่อเราเห็นสงครามที่นี่และที่นั่นเราจะทำอย่างไร เราจะบอกคุณว่าเปลวไฟแห่งรักแท้อยู่ในหัวใจของคุณ ต้องแสดงออกมาด้วยเหตุนี้ คุณจึงมีพละกำลังและพลังที่จะทำให้เปลวเพลิงนี้ปรากฏขึ้นและแผ่ออกจากใจของคุณไปยังใจกลางโลก ดินของมันและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่นั่น กล่าวคือ อาณาจักรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุ พืช สัตว์ และแน่นอนมนุษย์ เมื่อคุณเห็นสัตว์เจ็บปวด ให้เปิดใจ และคิดที่จะมอบเปลวไฟแห่งความรัก ให้พวกเขาเมื่อคุณเห็นธรรมชาติ เผาไหม้ ป่าไม้หายไปในกองไฟเหล่านี้ ให้มอบเปลวไฟแห่งความรักจากหัวใจของคุณ ที่ขอเพียงเพื่อปลอบประโลมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณและอื่นๆเมื่อคุณได้ยินเกี่ยวกับสงครามในประเทศนี้หรือประเทศนั้นให้เปิดใจและดูเปลวไฟแห่งความรักที่ท่วมประเทศเหล่านี้และผู้คนของพวกเขา พวกคุณบางคนจะพูดว่าเมื่อฉันทำอย่างนั้นฉันไม่เห็นเปลวไฟแห่งความรักโผล่ออกมาจากหัวใจของฉัน ฉันจะรู้สึกว่าไร้ประโยชน์เราขอบอกคุณว่าคุณไม่ได้ไร้ประโยชน์ตราบใดที่คุณมีความตั้งใจจริงที่จะนำความรักที่แท้จริงนี้ มาอยู่รอบตัวคุณ และตราบเท่าที่คุณปรารถนาสันติภาพบนโลกอย่างจริงใจเจตนาของใจมีความสำคัญมากยิ่งกว่าเจตนาที่แผ่ออกไปอย่างงดงามไม่ได้ ลูกๆของโลกที่รักเราพูดถึงรักแท้กับคุณเพราะคุณจะต้องรู้สึกถึงมันใช้ชีวิตและมอบมันให้กับคนรอบข้างคุณทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะพลังงานสวรรค์ที่เราส่งให้คุณจะเปลี่ยนร่างของคุณอย่างรวดเร็วซึ่งหมายความว่าเมื่อทุกอย่างดำเนินไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ จึงมีความจำเป็นสำหรับคุณและคุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในตัวคุณเพื่อถ่ายทอดความคิดเรื่องความรักสันติภาพ และความสุขรอบตัวคุณแต่ยังต้องรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้ภายในตัวคุณเองด้วยพลังงานใหม่ที่กำลังเข้ามาหาคุณกำลังเร่งกระบวนการวิวัฒนาการนี้แน่นอนว่าจะมีมนุษย์บางคนที่มีปัญหากับสิ่งนี้และผู้ที่จะไม่สามารถปฏิบัติตามได้แต่สิ่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะไปถึงโลกใหม่ในชาติอื่น แต่คุณที่กำลังพยายามเข้าใจหรือกำลังเริ่มเข้าใจความหมายของชีวิตที่แท้จริงจะถูกถามมากขึ้นเรื่อยๆให้จดจ่อกับตัวเองเพื่อทำให้ความรักอันน่าอัศจรรย์ที่อยู่ในตัวคุณและรอบตัวคุณเติบโตขึ้นพลังศักดิ์สิทธิ์กำลังเน้นพลังแห่งความรัก ที่จะสัมผัสคุณด้วยความอ่อนโยนเพื่อให้คุณเติบโต เพื่อให้คุณสามารถเข้าถึงโลกใหม่โดยเร็วที่สุด พี่น้องที่รักของโลกเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณเพื่อไปกับคุณคุณสามารถโทรหาเราพี่น้องแห่งแสงสว่างหากคุณรู้สึกว่าจำเป็น คุณจะรับฟังคำขอ ความปรารถนาของคุณ และดำเนินการเพื่อสนับสนุนคุณ ดังที่เราได้บอกคุณไปแล้ว ในข้อความก่อนหน้า มนุษยชาติบนโลกต้องการการสนับสนุน ความช่วยเหลือ และการปลอบโยนที่เรามอบให้ แต่อย่างที่คุณทราบ เราไม่สามารถทำงานทั้งหมดของวิวัฒนาการที่คุณต้องทำแทนคุณได้ คุณมีส่วนแบ่งของงานริเริ่มที่ต้องทำเพื่อพัฒนาความรักที่แท้จริงให้มากขึ้นเรื่อยๆ เราขอขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ และติดตามคุณด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสงสัยเลย